สวัสดีครับท่านผู้ชมแอดมินจากช่อง 170 บ้านปลาคราฟนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับ สถานที่เลี้ยงปลานะครับที่เป็นได้มากกว่าการเลี้ยงปลานะครับนั่นก็คือฟาร์มปลาเล็กๆนะครับในจังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่ในอำเภอยางศรีสุราษฎร์นะครับ พาท่านผู้ชมมาพบกับ 170 บ้านปลาคาร์ฟนะครับ ก่อนไปชมคลิปนะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกด Like กด Subscribe กดแชร์นะครับช่อง 170 บ้านปลาคาร์ฟด้วยนะครับ เริ่มต้นยังไงเหรอครับ ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นนั้นเริ่มจากการที่เลี้ยงปลาคาร์ฟก่อนนะครับเริ่มจาก อิฐประสานเล็กๆนะครับบ่ออิฐประสานที่เป็นบ่อผ้าใบนะครับ เอามาเรียงเป็นชั้นๆนะครับแล้วก็ทำระบบกรองด้วย ถังกรองราคาถูกที่สามารถซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับก็เริ่มเลี้ยงแต่ปลาไทยนะครับ จน ความต้องการของปลานั้นมีมากขึ้นนะครับเพราะเราไปเจอปลาสวยๆนะครับที่อยู่ตาม ร้าน ขายปลาต่างๆนะครับเราก็ได้เอามาเลี้ยงนะครับเลี้ยงไปเลี้ยงมานะครับปรากฏว่าแน่นบ่อนะครับ ก็เลยต้องแบ่งปลานะครับให้กับ พี่ๆในกลุ่มคนรักปลาคาร์ฟนะครับ หลายๆกลุ่มนะครับก็ปรากฏว่า ขายได้นะครับพอขายได้ก็เริ่มที่จะ สร้างบ่อมากขึ้นนะครับขยายบ่อนะครับจน มาเป็นฟาร์มจนถึงทุกวันนี้นะครับ นอกจากนะครับ 170 บ้านปลาคาร์ฟนะครับเราจะมีปลานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับที่มีคุณภาพนะครับ เราก็ยังคัดสรรนะครับ ปลาที่ผลิตในไทยนะครับ เป็นปลาไทยนะครับที่มีผู้เพาะพันธุ์ ที่มีคุณภาพนะครับ เราก็ได้นำมาให้พี่น้องๆนะครับโดย 170 บ้านปลาคาร์ฟนั้นนำมาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับ เอามาเลี้ยงนะครับแล้วก็คัดสรรนะครับ เอาตัวที่มีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับมีอัตราการโตที่ดีนะครับแล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะครับมาให้ พี่ๆน้องๆนะครับได้ ลองเลี้ยงกันนะครับ ครับ มีจุดขายอย่างไรเหรอครับ เรียกว่าเป็นอาจจะไม่ใช่จุดขายนะครับ อาจจะเป็นบริบทของฟาร์มมากกว่านะครับฟาร์มเราได้ออกแบบเองนะครับเรียกว่าเป็นฟาร์มที่ทำด้วยตนเองนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะมีความเข้าใจนะครับในระบบน้ำนะครับในการเลี้ยงน้ำเลี้ยงปลานะครับ ให้มีคุณภาพอย่างไรนะครับนอกเหนือจากนั้น การที่ออกแบบเองนะครับก็ทำให้ บริบทของฟาร์มเรานั้น เข้ากับนะครับพื้นที่เหมือนเป็นพื้นที่ที่เอาไว้ ให้คนที่มาเลือกปลาได้รู้สึกเหมือนมาเลือกปลาที่บ้านเพื่อนนะครับก็ เหมือนความเป็นบ้านๆนะครับมีความเป็นบ้านๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ มีความสบายใจนะครับเลือกได้ชิวๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เราก็จะคัดสรรแต่ปลาคุณภาพนะครับในบริบทในความเป็นบ้านๆนะครับ สมกับที่ชื่อว่า170บ้านปลาคาร์ฟนะครับ ครับแล้วนอกจากนั้นนะครับฟาร์มเรานะครับ ต้องบอกว่าได้มีการนำเอาเทคโนโลยีนะครับ ในระบบโซลาร์เซลล์นะครับเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระในเรื่องของต้นทุนในเรื่องของค่าไฟนะครับก็ต้องเริ่มจากที่ว่าเรามีการคิดค้นนะครับ ระบบ สำรองพลังงานนะครับเฉยๆนะครับเพื่อกันไว้ในตอนที่ไฟดับนะครับ แต่ถ้าเอาระบบสำรองพลังงานเฉยๆเนี่ยก็จะ เรียกว่ามีแค่ตัวแปลงไฟจากกระแสสลับเป็นกระแสตรงนะครับจากกระแสตรงเป็นกระแสสลับหรือเรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าเราเอาระบบไฮบริดนะครับของระบบโซลาร์เซลล์มาใช้นะครับเราก็จะสามารถนะครับประหยัดพลังงานในช่วงของกลางวันนะครับ กลางคืนนี้ก็ เรียกว่าสลับไปใช้โหมดของแบตเตอรี่นะครับก็เรียกว่าประหยัดค่าไฟของเราไปได้เยอะเลยนะครับ ต้นทุนในการที่เรา ประหยัดค่าไฟนะครับเราก็ได้นำเอาส่วนนั้นนะครับมา พัฒนานะครับคุณภาพของปลานะครับเราทำให้เรา นะครับ ได้ขายปลาให้กับลูกค้านะครับ ที่มีคุณภาพดีแล้วก็ราคาประหยัดนั่นเองนะครับ หาความรู้ได้จากไหนนะครับสำหรับการทำฟาร์มแล้วก็ เรื่องของระบบการจัดการของฟาร์มเราก็ต้องบอกว่าผมให้น้ำหนักนะครับ การหาความรู้ด้วยตนเองนะครับก็คือ ให้น้ำหนักไปทางของ YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ จะศึกษาในกลุ่มของพี่ๆนะครับที่ได้แชร์ไว้นะครับ แล้วก็บวกกับ การที่เราออกไปทำงานเองนะครับ พอมีการ โพสต์ผลงานลงนะครับ ก็มีคนจ้างนะครับไปทำงานนะครับ ก็มีงานนะครับ ในเรื่องของการก่อสร้างบ่อปลาคาร์ฟนะครับ ก็เอาประสบการณ์ตรงนั้นนะครับ มาพัฒนาฟาร์มตัวเองเรื่อยๆนะครับ รวมถึง ผลกำไรที่ได้จาก การทำบ่อปลาคาร์ฟนะครับ เราก็สามารถเอา มาเป็นต้นทุนในการทำฟาร์มของเราได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับฟาร์มปลาเล็กๆนะครับ ในจังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่ในอำเภอยางศรีสุราษฎร์นะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็ Facebook นะครับ 170 บ้านปลาคราฟนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ ก็ 170 บ้านปลาคาร์ฟนะครับ รวมถึงเรามีกลุ่ม LINE Open Chat นะครับ ที่ลงการประมูลปลาคาร์ฟไว้นะครับ ในกลุ่มนะครับ นอกจาก มีการประมูลปลาแล้วนะครับ ก็ยังมีการแลกเปลี่ยนนะครับ ความรู้นะครับ ในเรื่องของการเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้ในกลุ่มด้วยนะครับ เราจะประมูลวันละ 3 ตัวนะครับ จันทร์ถึง พฤหัสบดีนะครับ ก็สัปดาห์ละ 12 ตัวนะครับ ประมูลเป็นรอบเดือนไปเรื่อยๆนะครับ มีปลาที่สวยให้ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่สนใจในการ เลือกซื้อปลาคาร์ฟนะครับ ในกลุ่ม LINE Open Chat ของเรานะครับ ไว้แน่นอนนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์นะครับ ช่อง 170 บ้านปลาคาร์ฟด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ